วันนี้มีรถสวยมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับประสงค์หลักในการใช้งานเนี่ยก็คือการบรรทุกในเชิงพาณิชย์สภาพเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า 98% สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีรถสวยมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นคิวของรถกระบะตอนเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยมีคุณลูกค้านะครับคอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube เนี่ยนะครับมาอยู่คลิปนึงว่าอยากดูตัว 1.9 นะครับที่เป็นปีใหม่ๆหน่อยรถปีเดียว 19 18 นะครับวันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่แล้วอีกคันหนึ่งนะครับมาขอนำเสนอเลยนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ใช้งานดีนะครับแล้วก็มีคุณลูกค้าออกกับที่ร้านเราไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับอีกอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ร้านนะครับรถกระบะตอนเดียว1คันนะครับสามารถแต่งอะไรได้หลายอย่างนะครับใส่ตู้ทึบล้อแม็กคู่หน้าล้อหลังกระทะผ่านะครับแล้วก็ยาง XCD นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าครบจบภายในร้านเดียวนะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับที่ไหนไม่ให้เราให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Isuzu นะครับ 1.9 ตัว S นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะฮะตอนเดียวเพลาเดิมนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยปีเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสภาพรถกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็น MY18 แล้วนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็โคมไฟหน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจนไฟตัดหมอกไม่มีนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวด้านหน้าตรงนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับ 1.9 ความน่าใช้นะครับมันอยู่ในตัวรถของมันเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นรถแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้นะฮะเราคลีนให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าตัวตะเข็บต่างๆนี่ก็คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยการถอดมาทำสีนะครับตัวเพจนะครับฟิล์มกันรอยนะสติ๊กแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้อยู่ครบจุดเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดสี QC อะไรอย่างนี้ยังโอ้โหเต็มๆนะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับตรงนี้เราการันตีให้นะครับ 1.9 เนี่ยส่วนใหญ่ที่คุณลูกค้าออกไปนะครับก็จะไปวิ่งเคอรี่นะครับหรือว่าในตัวเมืองที่เป็นรถติดนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่กินน้ำมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องพวกอัตราเร่งอะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างต่อดีกว่านะครับ สำหรับด้านข้างนะครับอันนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับแล้วเอาไปใส่ตู้ทึบมา นะครับตัวล้อเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 คู่หน้าบอกได้นะครับเลือกลายได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเบิกแม็กใหม่พร้อมยางใหม่ให้นะครับแต่ถ้าเกิดมันจะติดตรงนี้สักนิดนึงนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าบรรทุกไม่เยอะมากนะครับอย่างเช่นว่าเราวิ่งวันนี้เนี่ยแค่2ตันนะครับหรือว่างานที่เราจะไปวิ่งเนี่ยเรารู้แล้วว่าน้ำหนักมันต่อเที่ยวเท่านี้นะวันหนึ่งวิ่งเท่านี้นะเราใส่เป็นล้อแม็ก4ล้อน่าจะคุ้มกว่านะครับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันอยู่ที่การใช้งานของคุณลูกค้านะครับตรงนี้ผมพยายามเน้นย้ำเลยว่าแต่ละคนนะครับมาออกคนที่ร้านเราการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมีบรรทุกเยอะบ้างนะครับหรือบางคนอาจจะบรรทุกไม่เยอะนะครับแล้ววิ่งงานต่อเที่ยวเนี่ยมันน้อยหน่อยนะครับเอาไปล้อแม็ก4ล้อเนี่ยมันก็จะดูคุ้มกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดเราดูว่าทรงที่มันมาเดิมๆจากโรงงานเนี่ยอาจไม่ค่อย เด่นสักเท่าไหร่นะครับจัดทรงอะไรนี้ก็ว่ากันไปนะครับอย่างเช่นโหลดหน้า2หลัง3นะครับทางร้านทำให้ได้นะครับตามความต้องการนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้าง นะครับคันนี้เนี่ยตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับแล้วก็เป็นตัว 1.9S นะครับตัว 1.9S เดี๋ยวสภาพภายในเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนล้อหลังเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อก็ได้หรือว่าคุณลูกค้าบรรทุกเยอะนิดนึงนะครับก็จะเอาเป็น standard จากทางร้านไปเลยก็ได้นะครับนั่นคือใส่ล้อกระทะผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน XCD 2 นะครับปี 2020 นะครับที่เป็นยางไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ทึบนะครับตู้ทึบนี่สามารถเลือกความสูงได้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าวิ่งร่วมกับบริษัทนะครับแล้วกำหนดความสูงนะครับ2เมตร10เมตร8นะครับหรือว่า2เมตรนะครับตามการใช้งานอีกเช่นเคยนะครับตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกสเปคความสูงให้เราได้เลยนะครับก่อนออกจากร้านก็ทำให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มตรงนี้ผมถือว่าคุ้มเลยนะครับเพราะว่าให้มันครบจบภายในร้านเดียวตรงนี้ผมถือว่า ดีมากนะครับทั้งตัวสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีนะครับสภาพใกล้เคียงเปรียบเทียบกับป้ายแดงได้นะครับแล้วก็ของแต่งครบครันแบบนี้นะครับร้านปฏิพัทธ์ออโต้เราให้หมดทุกอย่างนะครับไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อไปนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับฝาท้ายนี่สวยเลยนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยคันนี้ยังเป็นช่วงล่างเดิมๆโรงงานอยู่นะครับตรงนี้ผมขอเสริมอีกสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราอยากให้ทางร้านของเรานะครับเสริมแหนบนะฮะ1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่นนะครับว่ากันไปถ้าเกิดมันเป็นทุกเยอะนิดนึงก็เสริมแหนบเพิ่มเติมไปก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับเรามาเลือกตัวรถที่เราชอบก่อนสักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น ISUZU โตโยต้านาวาร่านะครับหรือว่ามิตซูบิชินะครับที่เหลือเนี่ยเราก็มาคุยกันอีกทีนึงว่างานที่เราวิ่งจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดมันบรรทุกเยอะมากเกินไปเอาเป็นเพลาลอยนะครับตรงนี้เราก็จะมีการแนะนำให้สำหรับคุณลูกค้าด้วยนะครับส่วนของตู้ทึบด้านหลังนะฮะก็จะมีแผ่นกันรอยนะครับเป็นฟิล์มสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยอันนี้คือตู้มือหนึ่งนะครับเราเบิกติดตั้งให้ใหม่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับทุกอย่างสวยกริบนะครับย้ำเลยนะเป็นรถปี 2019 นะครับ 1.9 เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้ามองหารถกระบะตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ เป็นตัว ISUZU D-MAX นะครับ แล้วก็เป็นตัว 1.9 นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยวิ่งเข้ากับงานบริษัทอะไรอย่างนี้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่า บางที่เนี่ยอาจจะมีการจำกัด อายุตัวรถนะครับ ว่าต้องปี 14 ขึ้นนะ ปี 17 ขึ้นนะ อะไรแบบนี้นะครับ คันนี้รถปีเดียวนะครับ ใหม่อยู่แล้วแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่านะครับไปเรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสำหรับ ISUZU เนี่ยออปชั่นหรือว่าลูกเล่นเขาอาจจะน้อยกว่าโตโยต้านิดนึงนะครับแต่ว่าจุดประสงค์หลักในการใช้งานเนี่ยก็คือการบรรทุกในเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับภายในนะฮะคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็คอนโซลกลางนี่ก็เป็นตัว CD วิทยุ MP3 นะครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับที่เสียบ AUX USB นะครับแล้วก็แอร์นี่เป็นแบบปรับ manual นะครับคันนี้เป็นตัว S นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะฮะกุญแจสำรองทุกอย่างครบหมดนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับส่วนของเรื่องตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีเทานะครับนี่คือสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับรถสวยมากน่าใช้น่าขับภายในสะอาดนะครับแล้วก็ถุงพลาสติกนะครับที่บังแดดตรงนี้ยังอยู่เลยถือว่าใหม่มากนะครับรถปีเดียวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ รีบโทรมาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาดูตัวรถที่ร้านได้เลยนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนอยู่แล้วนะครับจองก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวที่เหลือยังไงเนี่ยเรามาเลือกตัว ของตรงของแต่งอะไรงี้กันอีกทีหนึ่งนะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้ผมเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับเป็นตัว 1.9S ABS นะครับลืมบอกไปว่ามันมี ABS ด้วยนะครับโอเคสำหรับภายในห้องโดยสารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถดีกว่าครับไป โอเคเราดูสภาพรถคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปโดยรวมเลยนะครับสภาพเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า 98% นะครับอีก 2% ให้ป้ายแดงไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวรถสวยอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตอนเดียวนะครับที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ Isuzu นะครับ 1.9 คันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับที่เหลือเนี่ยให้คุณลูกค้ามาเลือกได้นะครับจะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อหรือว่าจะเอาล้อหลังเป็นล้อกระทับผ่านะครับแล้วก็แม็กคู่หน้าขอบ18ตู้ทึบสามารถเลือกความสูงได้นะครับเมตร8 2 เมตร และก็2เมตร10นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานในส่วนตู้ทึบก็เปลี่ยนเป็นคอกก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นคอกเตี้ยเนี่ยก็เป็นคอกเตี้ยเลดเบิกให้ใหม่เลยนะครับหรือว่าคอกสูงนะครับเหล็กแป๊บฟ้าคอกแซมเลดนะครับอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานอะไรเลยเน้นบรรทุกอย่างเดียวนะครับถอดตู้ทึบออกจัดทรงให้มันเป็นหัวเดียวซิ่งอะไรเลยแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้คุ้มเลยนะฮะสภาพโดยรวมสวยนะครับสะอาดน่าใช้น่าขับนะครับปี 2019 นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับรับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าหลายคนแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX 1.9S ABS นะครับรถปี 2019 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ 479,000 บาทนะครับใครสนใจดูคลิปนี้แล้วรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้มากนะครับรถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับการันตีเลยอยู่ไม่นานแน่นอนเดี๋ยวออกแน่นอนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่ในตอนนี้รถปีใหม่ๆอาจจะเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ทั้งตัวที่เป็นเพลาเดิมนะครับหรือว่าตัวที่เป็นเพลาลอยนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูรถรุ่นไหนไว้นะครับหรือว่ามีรถรุ่นไหนในใจไว้หรือว่ามีโปรแกรมที่อยากจะออกรถนะครับทักเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดกับที่ร้านเราก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับสวัสดีครับ